สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Teacher วิลาวันนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher จะสอนเด็กๆในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนเกี่ยวกับกระต่ายนะคะคราวที่แล้วเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไปแล้ว ซึ่งแม่กระต่ายก็ได้เล่าเรื่องของกระต่ายตื่นตูมให้ลูกกระต่ายฟังใช่ไหมคะ ซึ่งกระต่ายตื่นตูมก็หมายถึงคนที่ตื่นตกใจง่าย โดยที่ไม่ใช้ความคิดพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุของเรื่องนั้นๆ ให้ชัดเจนเสียก่อนใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องสำนวนเกี่ยวกับกระต่ายนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบสอง นะคะ ค่ะ สำนวนเกี่ยวกับกระต่ายเรื่องนี้ เราจะมาเรียนเรื่องกระต่ายแหย่เสือก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นสำนวนหนึ่งที่เกี่ยวกับกระต่ายนะคะ อ่านเนื้อเรื่องกระต่ายแหย่เสือเพื่อสังเกตการแต่งเรื่องในนิทาน และพฤติกรรมของตัวละครในเรื่อง แล้ววิเคราะห์เปรียบเทียบกับลักษณะนิสัยของคนที่อาจพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราจะไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะอ่าน เด็กๆอย่าลืมเตรียมดินสอและไฮไลท์ไว้ด้านข้างนะคะ มาเริ่มไปพร้อมกันเลยนะคะ กระต่ายแหย่เสือ เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ เสือตกใจตื่นขึ้น พอลืมตาเห็นว่า กระต่ายเป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตน ก็ร้องห้ามว่า อย่าเล่นนา แล้วเสือก็หลับต่อไป นะคะ เด็กๆขีดไฮไลท์นะคะ ตั้งแต่คำว่า เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือนะคะ แล้วก็วงกลมคำว่าแหย่ตรงนี้แล้วกันค่ะ ของเด็กๆวงกลมนะคะ ของ teacher วงแล้วมันไม่สวย อ่า ไปต่อนะคะ กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมาก คำรามว่า เม เจ้ากระต่ายนี่ ข้าจะจับกินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธ ก็วิ่งหนีไป เสือไล่ตาม เด็กๆวงกลมคำว่าเมนะคะ เมคือคำอุทานนะคะ มาจากคำว่าอุเมนะคะ ต่อนะคะ กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายเข้ากองหนึ่ง ก็คิดอุบายยั่วเสือได้ จึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลง เอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง ค่ะ วงกลมนะคะ คำว่าเจอนะคะ เจอก็เหมือนกับคำว่าเจอนะคะ คำว่าอุบาย อุบายก็คือเป็นกลลวงชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็วงกลมคำว่าพระอินทร์นะคะ ไปต่อเนาะ เสือเข้ามาใกล้ กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้น ก็สงสัย จึงถามว่า ทำอะไรน่ะ ก็คอยปัดแมลงวัน ไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์นี่ไงล่ะ กระต่ายตอบ และชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่เต็ม เสือมองดูดอกไม้แล้วพูดว่า น่ากินดีนี่ ขอลองสักคำเถอะน่า ไม่ได้ดอก พระอินทร์ท่านสั่งให้คอยเฝ้า ไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไปโดนสาปแช่งนะ ค่ะ ต่อไปวงคำว่า แกล้งนะคะ คำว่าพึมพำ พึมพำก็คือเหมือนบ่นนะคะ พูดบ่นอยู่คนเดียว ต่อไปนะคะ คำว่า แมลงวัน และสุดท้ายนะคะ คำว่า สาปแช่งนะคะ อ่า อ่านต่อนะคะ เสือลังเล แต่ความอยากกินมีมากกว่า ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอสักคำเดียวเท่านั้น ไม่ได้ กระต่ายตอบเสียงแข็ง และแกล้งพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือไล่ตามมาทัน เห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตา และพึมพำอยู่ก็สงสัยนัก จึงถามว่า ทำอะไรน่ะ เฝ้าฆ้องพระอินทร์น่ะสิ ฆ้องพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัย อ๋อ ก็มีเสียงเพราะที่สุดละ ใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากทีเดียว กระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้น ก็เกิดอยากฟังเสียงฆ้องขึ้นมาทันที ช่วยตีให้ฟังสักทีเถอะนา ไม่ได้ไม่ได้ พระอินทร์ท่านสั่งไว้ ไม่ให้ใครตีฆ้องนี้เป็นอันขาด ข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะ เถอะนา ข้าตีเองก็ได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็บอกว่า ตามใจ แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปให้ไกลเสียก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีฆ้องของท่าน ข้าก็แย่ วงกลมคำยากนิดนึงนะคะ คำว่าอิดเอื้อนค่ะ ตกลง วิ่งไปเร็วๆเข้าสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเถอะเสียก่อนนะ จึงค่อยตี เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งออกไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอเห็นว่าเสือจะตามไปไม่ทันแล้ว กระต่ายก็ร้องตะโกนบอกว่า ตีเถอะ เสือยกท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังผึ้ง รังผึ้งแตกกระจาย ฝูงผึ้งกรูเข้าเล่นงานเสือ ต่อยหน้าตาเสือบวมหมด ค่ะ อ่านต่อนะคะ เสือรู้สึกโกรธยิ่งนัก ไอ้กระต่ายหลอกลวง คอยดูนะ จะจับกินเสียให้ได้ เสือคำราม แล้วมันก็ออกวิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็วที่สุด กระต่ายวิ่งไป วิ่งไป นึกในใจว่า ทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อย สมน้ำหน้าอยากจับพวกกระต่ายกินเก่งนัก แต่เสือก็คงโกรธมากเหมือนกัน กระต่ายคิด เราจะต้องรีบหนีไปให้พ้น พอดีกระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำ จะข้ามไปก็ไม่ได้ ขืนคอยอยู่ ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทัน วงกลมนะคะ คำว่า หลอกลวง คำที่สองนะคะ คำว่า โกรธนะคะ ไปต่อนะคะ กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็นึกอุบายขึ้นมาได้ จึงร้องตะโกนลงไปที่แม่น้ำว่า จระเข้ทั้งหลาย เร็วๆเข้า พระอินทร์รับสั่งให้หา จระเข้ได้ยินเข้า ก็ตกใจกลัว พากันรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่า พระอินทร์ท่านสั่งให้เราไปทำธุระทางฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเข้าเป็นสะพานให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้ จระเข้รีบทำตาม แต่กระต่ายก็ข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ตลอด จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตน ก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย ตรงนี้มีคำยากนะคะ วงกลมคำว่าธุระนะคะ อ่ะ แล้วก็ขีดไฮไลท์นะคะ จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย หน้าถัดไปนะคะ กระต่ายตกลงไปในน้ำ รู้สึกกลัวเป็นอันมาก จระเข้รู้ทันเราเสียแล้ว มันคิด เราไม่ควรหลอกเขาเลย ตอนที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปนั้น เป็นตอนใกล้ฝั่ง กระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ แต่ก็สำลักน้ำหลายครั้ง พอขึ้นฝั่งได้ กระต่ายรีบวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาถึงฝั่งแม่น้ำ กระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้วนะคะ อ่า วงกลมนะคะ คำว่าตะเกียกตะกายนะคะ เด็กๆวงของตัวเองนะคะ คำว่าสำลักน้ำ คำว่าเหลียวหลัง ค่ะ จบแล้วนะคะกับเรื่องกระต่ายแหย่เสือ ซึ่งกระต่ายแหย่เสือเนี่ยก็หมายถึงผู้ที่มีกำลังน้อยนะคะ ไปล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังมาก หรือเขามีอำนาจมากกว่านะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยถ้ากระต่ายหนีไม่ทันนะคะ กระต่ายก็อาจจะเป็นอาหารให้กับเสือนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูสำนวนอื่นๆที่เกี่ยวกับกระต่ายนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ คำแรกนะคะ กระต่ายขาเดียวหรือกระต่ายสามขานะคะ ซึ่งก็หมายถึงยืนกรานในสิ่งที่พูดแต่ แม้ว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่ยอมรับนะคะ สำนวนนี้ มีที่มาจากนิทานเรื่องมีอยู่ว่า เด็กวัดคนหนึ่งแอบกินกระต่ายย่างที่ชาวบ้านนำมาถวายพระไปหนึ่งขา เมื่อพระถามว่าขากระต่ายหายไปไหน เขาก็ตอบว่ากระต่ายมีสามขา พระถามซ้ำอีกหลายครั้ง ทุกครั้งเขาก็ยังยืนกรานคำตอบเดิม สำนวนกระต่ายสามขาในปัจจุบันนิยมใช้คำว่ากระต่ายขาเดียวนะคะ ซึ่ง ที่จริงเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ากระต่ายเนี่ยจะต้องมีสี่ขา แต่เด็กคนนี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าที่จริงอ่ะกระต่ายมีสามขานะคะ ก็คือเขาเรียกว่ากระต่ายขาเดียวหรือกระต่ายสามขานะคะ เป็นสำนวนที่ บอกว่ายืนกรานสิ่งที่พูดอยู่คำเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าคำนั้นจะเป็นคำโกหก แต่เขาก็จะไม่เปลี่ยนคำตอบนะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึงชายหมายปองหรือหลงรักหญิงที่มีฐานะหรือสถานะสูงกว่าตน และไม่มีทางที่ความรักจะราบรื่นสมหวังนะคะ ก็คือผู้ชายที่ไปแอบรักผู้หญิงนะคะ ที่เขาอาจจะมีฐานะดีกว่าตัวเองนะคะ ซึ่งกระต่ายหมายจันทร์ก็เหมือนกับกระต่ายใช่ไหมคะ ที่มองขึ้นไปบนบนดวงจันทร์ ซึ่งกระต่ายก็อยากขึ้นไปอยู่บนนั้น แต่ที่จริงเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ คำต่อไปกระต่ายแย่เสือก็เหมือนที่เราเรียนเมื่อกี้เลย ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังหรือมีอำนาจมากกว่านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดในทักษะภาษานะคะ เด็กๆเปิดทักษะภาษาของตัวเอง อยู่ในหน้าที่สิบหกนะคะ เป็นเขาให้เติมสำนวนในช่องว่างให้สมบูรณ์ และวาดภาพประกอบจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำ บทที่หนึ่งเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องมาเติมสำนวนตรงนี้ก่อนนะคะ เขาให้ความหมายมาบอกว่า ผู้ชายหมายปองผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่า อะไรนะที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้ ให้เด็กๆเอามาเติมนะคะ เขามีคำว่ากระต่ายให้แล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆก็เอามาเติม ได้คำตอบว่ากระต่ายหมายจันทร์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาคำว่าหมายจันทร์นะคะ มาเติมในช่องนี้ ของ teacher เขียนไม่สวยเลย เด็กๆเขียนของตัวเองเลยนะคะ ของเด็กๆให้เขียนอยู่ในช่องบรรทัดนะคะ อ่า teacher ยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ ไม่สวยเลยนะคะ เด็กๆต้องเขียนในช่องของตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ หมายถึงอาการที่ตื่นตกใจง่ายโดยไม่ทันสำรวจให้ถ่องแท้ก่อน คำว่าอะไรนะ ที่เราเรียนเนื้อหาไปครั้งแรกเลย ใครรู้แล้วเติมคำตอบของตัวเองเลยนะคะ ก็คือ กระต่ายตื่นตูมค่ะ หน้าถัดไปนะคะ หมายถึง ผู้น้อยที่ล้อเล่นกับผู้ที่มีกำลังหรือมีอำนาจมากกว่านะคะ เราเพิ่งเรียนเนื้อหาไปเมื่อกี้เองนะคะ ก็คือ กระต่ายแหย่เสือนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ หมายถึง ยืนกรานในสิ่งที่พูด แม้ไม่เป็นความจริงก็ไม่ยอมรับนะคะ ก็คือคำว่า กระต่ายขาเดียวหรือกระต่ายสามขานะคะ เด็กๆสามารถเลือกมาได้หนึ่งคำนะคะ แล้วอย่าลืมวาดรูปในช่องนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ สี่คำค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ แล้วมาส่งให้ teacher ในวันเปิดเรียน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ